ก็คิสเจอร์กันอีกแล้วนะคะวีคนี้วีคที่11แล้วนะคะในวีคนี้มีเชอร์แจกมีกิจกรรมให้เด็กๆทำนะคะมีทั้งหมดด้วยการสากิจกรรมนะคะกิจกรรมที่1นะคะการเ o าน t n ัมเบอร์วันทูเทนนะคะนับ1ถึง10กิจกรรมที่2นะคะร้องเพลง A B C ซองกิจกรรมที่3 เต้นประกอบเพลงเ s h โซเด e r ์ e ีแอนโทโดยเด็กๆนะคะเลือกมาเพียงหนึ่งกิจกรรมเท่านั้นที่เด็กๆสนใจนะคะคลิปที่หนึ่งนะคะเขานัมเบอร์ 1ถึงส0บ รัาชาพึงมากยูแคน l อมีน้องฟ้า I am K 1 n slash น้องฟ้าจะมาร้องเพลง A B C ซองค่ะ A B C D E F G S I J K L M N O B Q R S T U V W X S Y and C Boy and girl come sing with me come and sing your A B C บ๊ายบายค่ะคลิปที่3นะคะเป็นการเต้นประกอบเพลง Head Shoulder Knee and Toe My name is เด็กหญิงนัชชาคงมาก You can call me น้องฟ้า I am อินเคน้องฟ้าจะมาเต้นเพลง Head, Shoulder, Knee and Toe ค่ะ hi kids let's shake our body. Come Dance to our on